ชีวิตอินฟลูในปี 2024 ปลดล็อก skill ใหม่กันทุกวัน Vlog ต้องได้ ไลฟ์ต้องเดือด ไลฟ์สไตล์ก็ต้องชัด โพสต์แทบทุกวันแต่งานรีวิวไม่เข้าสักที ได้เวลาลองอะไรใหม่ๆ
เอาล่ะ เริ่มเลย
Inbox แตกตั้งแต่วันแรก งานเข้ารัวๆ ลูกค้าส่งของให้รีวิวฉ่ำเช้าไลฟ์ขายของบ่ายถ่ายรีวิว โพสต์ปุ๊บ เงินเข้าปั๊บ นี่สินะ อินฟลูที่ใช้ SHOUT!
ใช้เช้าเหอะ
แพลตฟอร์มที่ให้คุณได้ร่วมงานกับแบรนด์ชั้นนำมากมาย ทำงานกับแบรนด์ดันคุณภาพ รอรับงานปังๆ ในแพลตฟอร์มเดียว มาสร้างคอนเทนต์ให้ดังแบบตะโกนไปด้วยกัน สมัครง่ายไม่ต้องโหลดแอป แค่แอดไลน์ @shouter
สมัครฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แค่ทิ้งโปรไฟล์ไว้ งานก็วิ่งเข้ามาหาเอง